อ้าย อันนี้นะ
แม่น้องเท็นซื้อผ้าขนหนูห่อคนน้อยให้แหละ
อันนี้นะ อันนี้ได้ของหลานได้ บ่ได้ซื้อมาจนเจ้าใส่ได้
เออ อย่าไปจกใส่เด้อบ่ <laughs>
บ่ได้ได้
ซื้อมาให้น้องน้อย
ไปให้น้องน้อย
เพิ่นไปเอ็กแล้ว ไม่ เพิ่นไปเอ็กเบิ่งแล้ว
เมื่อ
จักเดือนแหละ สรุปได้จักเดือน
2 เดือน 27 วัน
เออ เกือบ 3 เดือนเนาะ ยังอีก 3 มื้อ 4 มื้อ เกือบ 3 เดือน
มึงลองกินแล้วน้ำ
กินแล้ว
บ่ได้แพ้ ลาวก็บ่ได้แพ้ท้องแพ้ไส้เฮ้ย บางคนเขาแพ้ท้อง แต่ลาวบ่ได้แพ้ท้อง
นี่เอามาจ่ายอยู่ทางพี้ก็ได้ เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็ง
โอ้ย อ้ายก็บ่เล่นนำบ่ น้ำเล่นแล้วลูก
มีดอกไม้บ่
มี
เรื่องบ่
อยู่เทิงแถวนั้นแหละ
อย่าเคลียร์พวกนี้นะ
อันนี้คือกันบ่นะ
ขันถือได้เว้ย โอ้ย น่ะ กูละแบกแต่ของสู
เดี๋ยวจะเปิด
สบายดีบ่ลุง มาแล้ว เฮ้ย เร็ว พยานหญ้ากัดแก้มนะ แซ่บอยู่ มันออกรสชาติอะไร
หวาน
นั่น เล่นรถอ้าย อันนี้ป้าเทนเพิ่นนำมาฝากสอง เนี่ย อะไร
บ่ได้ครับ กินขนมนะ
บ่กินเย็นไหน
โอ้ย โอ้ย กินบ่ได้
โอ้ย เองแล้ว แล้วลูก มันบางแน่นอนเลย
เออ คำว่าอยากกินยาอยู่ กิน กิน กินโอวัลตินนี่ กินตินเนาะ กินตินเนาะ
หยังลูก ฮะ
มินก็กินเป็นเม็ดเอา
นี่มินเม็ดนี่ใช่ปะ
นี่
มึงแน่นอกนะนั่งอยู่นะ
นี่ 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 นี่
เอานะ นะไปกินอันเช้าก็ได้ลูกไป
เออ กินมาแล้ว
ใส่
โอ้ คาคอแล้วน่ะ
ห้องแมวลูก ห้องแมวค่ะวะ เอาสร้างน้อยนะลูก เอาสร้างน้อยนะ ปลาตัว เอาเงินมาจ่ายเด้อ
มันก็ได้เสียในนู่น
โอ้ย ลุงก็คือนั่งกระจอดอยู่ <laughs> ตั้งได้สะอ้าย คือบ่ตั้งนั่ง ตั้งนั่งติ เพิ่นมาหับอามาแต่สุรินทร์ ได้ปิ้งเขียดมาฝากอา อาได้อันผ้าแพรห่อลูก ลูกสาวคือลูกชายเด้เนาะ จักสิได้ลูกสาวคือลูกชาย มันคือสิเมือไวแท้ร้อย โอ้ย จีดะคนหูตุ๊บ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 มาหามเล่นหามเล่นผู้เดียวบ่ ไอ้ก้อนมาเล่นนำบักหำ โอ้ย ไอ้ก้อนมาเล่นนำ แปดแตง
พอซีนเราเป็นคนฝรั่งจริง
อีร้อยเป็นไรไก่เอานะลูกหล่ะ
พ่อ
แม่พา
ว้า ชิ้นชิ้นชิ้นเอาคนหน่อยชิ้น
เก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อน เดี๋ยวสาวเอื้อยสิแบกตู้ขึ้นไปเทิงเฮือน มันสิเปิด
<laughs> คือสีดำมึงขึ้นไว้เยอะ
เอาละไลฟ์สดอยู่เด้ ไปเปิดอยู่นี่ก็ได้ สิไปเบิ่งแบ้ สิเปิดเพลงเด้อ
สี่คน
4,180,000
4,180,000 อย่างนี้ราคามันตัว
จริงมันเห็นอะไรอันนี้นะ
เออ แบบในวัดเลยอีกแหละ บ่มีบ่
โอ้ 10 ล้านพุ้น 12 ล้าน
แบบลำโพงจีดีขึ้นนะดัง
อันนี้ก็ดัง สิเปิดให้ฟัง
อ๋อ อะไร
ป้าไปเปิดโรงเรียน
เออ พุ้นแหละ อีกแหละ มันจังสิบ่มา ไปอีกแหละ ไป
ดูดู อะไร
ไปเล่นนำกันนะ อย่าไปซนน้องติลูก หึ แม่น เฮ็ดแฮงๆ นะบักหำนะ เข้าในอีกเลย เราจะมาเช้า
มีแต่ผู้เดียว ใส่ยาสีล้อเดียว
เดี๋ยวเปิดไฟให้น้องน้อยๆ อยู่ใน เพิ่นมาเจาะเบิ่งนะ
อันนี้ก็เข้าไปกินกับผักบั่ว แกงใส่ผักบั่ว เป็ด เป็ดสิไข่เบิดแล้ว
แซ่บ ฝากป้าลุงแท้แหม แซ่บ ฝากป้าลุงซื้อซอยได้แม่นนู่นๆ เลี้ยวไปทางอ่าวพุ้น
เลขออกยังฮะ
<laughs> แม่มักเลขว่าซุ ถามแต่เลขนำลูก
เว้าขยะขนม เอ้ยมินล่ะ เอ้ยมิน เอ้ยมินจ้ะ
มันตัวนุ้ยอยู่นะมัน
เอี้ย ต้มน้ำฮ้อนให้กูแหน่
เอ้ยมิน
อีเอี้ย
เอ้ยมิน
นั่งรถลอยจนเดือง
สบายดีพี่น้อง
เอาปานนั้นออกมาพี่ได้นะ
หลายเดือนยังเห็นพ่อน้องมอสเทื่อหนึ่ง พ่อน้องมอสเด้อ เออ บ่คำไปกินน้ำ
อยู่ 4 โลเท่าใดเดี๋ยวนี้นะ
มื้อก่อนก็ได้ไปหา
ไปหากี่ซี่พี่น้อง พ่อน้องมอส
แลงพังเบิ่งครับ เขาเยื่องกัน ตั๊กแตนเยื่องตั๊กแตน
มันมีบ่
มีอยู่
อ้าว น่ะ อย่างชิ้นไปอยู่หากัน มาไข่บ่มีไผเอาลูกมันกลางคืน อย่างชิ้นไปเยื่องมากิน
นอนแล้วบ่มีบ่
หมอสิหยัง หมออยากได้หยัง อยากกินขนม
ฝากอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำมาแล้วเด้อนี่เด้อ
ไป
แต่มีเมื่อทางอันนี้ซ้ำเนาะ สบายดีป้าดูน
เมื่อเด้อ ป้าลุงก็มันเริ่มจะค่ำแล้วเด้อ ได้กะ
ไปไปไป
เอาเด้อ
มาโรงเรียนที่ไหน เออ มื้อนี้มื้อจะมา อยากกินขนมอยู่ กินไปยืมเอาสิจ่ายให้ 20 บาท
เออ ไปยืมได้หรือว่า
ไปปลูกมาแล้ว
เออ ก็มีอยู่แล้วนี่ อ่ะ
มาเด้อ พาซันเล่เข้ามาเด้อ
ซื้อมันเบิดเด้อ
ไปไปไป
ร้อยขายของร้อย
ซื้อมากินซุ่มได้
ของมีก็หาที่ซี่อยู่
มันต่างประเทศนั่นน่ะ
โอ้ ตะกี้ มันแต่อยากไปหาแท้วะ แม่ 2 โลกับ 70 เนาะ ตะกี้โลละพัน
ร้อยไปไล่เงินเนี่ยร้อย เต้นอยู่
เสียงใคร เสียงพ่อน้องมอสหรือเสียงแม่น้องเจน หรือเสียงอีแม่สอน
อย่าเข้าไปใกล้
ๆ สี่คน สี่คน อ๋อ ว้าย จนขับที่บ่ได้ใช้เงิน เจ้าจะเลี้ยวเบิ่งหนทางน่ะนะ
คนเที่ยวทางเจ็ดโมงเบิ่งบ่
ใช่นะ
ว่าอย่าว่าที่เหมือนไปกินบองเดียว
อันนั้นนะ
เป็นซุปเป็นหยังแบบซุป
เออ คันมันพอดีตีนก็ยังสิเอา
เอาอีหยังเลย
150 บาทนะจ้า
ฝากเด้อจ้า
ไว้แลกเงินแทงมีแน่
คนท้องสิได้กินเนาะ ได้บุญนำกันเนาะ บำรุงครรภ์
ถุง 15 นมกะ 25 สองอย่างกะ 25 ละ
ขนมนะ เซ็นสิจ่ายให้ เอาเมือโลด 40 พันน่ะ อาเซ็นสิจ่ายให้ค่าขนมน่ะ ฝากเด้อพี่เด้อ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะมีบาท
อันนี้เมือให้แม่เงิน มันก็หลายแท้นี่ เมือให้แม่เด้อนี่ เมือให้แม่
โรงเรียน
19 ถุง ถุงหนึ่ง
150 บาท
ไปโลด ชินไปโลด
ไปเลยลูกค้า ไปเลยลูกค้า
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ ได้กิน
อะไร
เฮ้ย อย่าไปดึงขึ้นของลุงเด้อลูก มันมุ่นเด้อลูก ตู้ลุง
ช่วยด้วยครับ พี่ใจดี